ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีตุลทุกท่าน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังในช่องของเราในวันนี้ ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็จะมาพูดมาคุยกับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคม ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนั้นว่า ดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางใด จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความ สดใสหรือว่ามีความต้องหวาดระแวงในช่วงนี้ เรามาพูดถึงในสิ่งที่ดีๆกันก่อนของชาวราศีตุลในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น มาแรงอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของดวงชะตาท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับท่าน ในช่วงของวันที่หกที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีตุลซึ่งเป็นราศีของเรา จะทำให้ดวงชะตาของเรานั้นมีความแข็งแกร่งและมีความสว่างไสวจะหยิบจับทำอะไรจะเป็นผลดีกับตัวของท่านในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของ การงานการเงินในช่วงนี้การงานก็ถือว่าเป็นงานที่ดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่หากว่าท่าน ทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างหรือว่าทำโน่นทำนี่จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือจะเป็นงานใหญ่ก็ตามงานท่านจะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆบางทีบางครั้งก็มีงานเร่งด่วนเข้ามาอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องการงานนั้นท่านไม่บกพร่อง ท่านเป็นคนที่ชอบลุยงานอยู่แล้วท่านยิ่งมีงานท่านก็ยิ่งทำได้และทำได้เก่งอีกต่างหากงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำแล้วมีชื่อเสียงตัวของท่านอาจจะโด่งดังเลื่องลือกันไปไกลอีกต่างหากในเรื่องของการก่อสร้างอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้บางท่านก็ต้องมีงานออกไปนอกสถานที่ไปทำงานก่อสร้างรับเหมาหรือว่าไปรับจ้างทั่วไปในช่วงนี้ก็ถือว่า งานของท่านนั้นมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีตุลในช่วงนี้ท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่เก้าจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าตัวของท่านก็จะทำงานไปเรื่อยๆไม่มีการท้อ ไม่ว่าจะเป็นงานตากแดดหรือตากฝนในช่วงนี้ท่านก็ทำได้ ท่านเป็นคนที่ชอบลุยงานอยู่แล้ว งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือและมีการสนับสนุนท่านอีกต่างหาก การงานทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำแล้วจะไม่มีการบกพร่อง จะเป็นที่ชื่นชอบของเจ้านายอีกต่างหาก ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาในช่วงนี้ จะมีเจ้านายคอยรักและก็ให้การสนับสนุนท่านในเรื่องของการงาน การเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย ภายในครอบครัวของท่านจะไม่เดือดร้อนและจะไม่วุ่นวาย ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะดีกว่าเดิม ในช่วงของวันที่สิบหกเดือนตุลาคมซึ่งจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ จะทำให้ท่านมีโชคมีลาภมีวาสนาอีกต่างหาก บางท่านนั้นอาจจะได้ร่ำได้รวย ได้หยิบเงินหมื่นเงินแสนหรืออาจจะได้หยิบเงินก้อน บางท่านที่มีหนี้มีสินในช่วงนี้ ท่านอาจจะปลดหนี้ปลดสินได้ ท่านอาจจะมีเงินก้อน เข้าไปโปะหนี้โปะสินในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนตุลาคม บางคนก็ได้โชคได้ลาภแบบที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นโชคเป็นลาภที่มากับความมืดก็อีกเช่นเดียวกัน หมายความว่าโชคลาภที่มากับความมืดนั้นก็มาจากความฝัน ท่านอาจจะฝันเห็นโน่นเห็นนี่หรืออาจจะมีโชคอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซง จึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีความที่เรียกว่าเกิดความร่ำรวยแบบกระทันหันหรือไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ก็ขอดีใจกับชาวราศีตุลด้วย ในช่วงที่มีโชคมีลาภในช่วงนี้ ต่อมาอีกสักระยะหนึ่งในช่วงของเดือน ตุลาคมภายในวันที่สิบเจ็ดนั้นจะมีดาวพระอาทิตย์ อันนี้ก็จะมาเข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีตุล อันนี้จะทำให้ท่านต้องระวังอยู่บ้าง เพราะว่าเป็นดาวพระอาทิตย์จะส่งแสง จะทำให้ตัวท่านนั้นต้องระวังในเรื่องของสิ่งต่างๆ อาทิเช่น ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้การทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังอาจจะมีการโยกย้ายหรือจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันก็ได้ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับส่วนตัวหรือว่าเป็นงานค้าขายในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการขาดทุนลงบ้างในช่วงนี้การเงินการทองนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรบางทีบางครั้งเราลงทุนไปแล้วก็อาจจะได้กำไรน้อยหรืออาจจะขาดทุนในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนต่างๆถ้าหากว่าท่านจะลงทุนไม่ว่าจะลงทุนเกษตรกรหรือท่านจะลงทุนในเรื่องของการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีกำไรกำไรเกิดขึ้นดวงชะตาของท่านจะมาแรงจะทำอะไรจะเกิดผลดีกับตัวของท่าน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของวันที่สิบเก้าที่ดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะดีในเรื่องของโชคลาภก็มีการเงินการงานก็ดีในช่วงนี้จะทำอะไรจะหยิบจับอะไรจะมีผลสำเร็จจะมีคนให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่ยี่สิบสี่จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะส่งให้ดวงชะตาของท่าน เกิดความสำเร็จอย่างง่ายดายการเงินการทองที่ว่าหายากนั้นท่านจะหาง่ายโดยปริยายที่เรียกว่าจะคิดจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมท่านจะทำอะไรก็ได้ในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ที่มีดาวพระพุธนั้น เข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดท่านประกอบกิจการ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ถ้าหากว่าท่านไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาอีกระยะหนึ่งพอมาเข้าสู่ในเดือนพฤศจิกายนอันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลนั้นภายในช่วงของวันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนนั้นอันนี้ก็ถือว่าดวงดี ในวันที่เก้าจะมีดาวพระศุกร์เข้าอยู่ในราศีธนูอันนี้จะส่งผลดีท่านจะติดต่ออะไรก็จะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นงานที่เรียกว่าเปิดเผยหรือจะเป็นงานที่เงียบๆอันนี้ท่านก็จะเป็นผลดีกับตัวท่านท่านจะติดต่อแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองก็จะมุ่งหน้าเข้ามาหาท่านในช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าท่านจะเป็นในหน้าเรียกว่าจัดหาจัดซื้อจัดขายในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็จะเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในช่วงนี้มีอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกพฤศจิกายนในช่วงนี้จะมีดาวพระอาทิตย์อีกเช่นเดียวกันเนี่ยเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะเดิน ดาวพระอาทิตย์จะเดินช้าๆเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นก็มีความสดใสมีความสว่างไสวอีกเช่นเดียวกันท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยการงานก็จะยังดีอยู่ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเจอเจอหรือว่าเพิ่งคบกัน ใหม่ๆในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ งานทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีแต่ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจหรืออาจจะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันจึงมีการแตกแยกหรือว่ามีการเปลี่ยนใจกันได้แต่สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงของเดือนพฤศจิกายนก็จะมีความราบรื่นดีท่านจะมีความสุขสนุกสนานจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าใครมีลูกมีหลานพอเติบโตไปก็จะพึ่งพาอาศัยได้จะเรียกว่าจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันทำมาหากินจะทำให้ตัวของเรานั้นมีความอบอุ่นไปด้วยในช่วงนี้ ชาวราศี ชาวราศีตุลในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนก็ถือว่าทั้งหมดเดือนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินจะมีความโดดเด่นและจะมีความรุ่งเรืองอีกต่างหากการเงินก็ถือว่าดีมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการเงินการทองนั้นจะมีมาพร้อมกันงานก็ดีเงินก็ดีในช่วงนี้จะมีตามมา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ขอมาดูในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยของชาวราศีตุลกันบ้าง ในช่วงของเดือนพฤศจิกาอันนี้ท่านระวัง อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีโรคเก่ากำเริบในช่วงนี้ท่านระวัง บางทีบางครั้งนั้นเราจะไปติดเชื้อมาจากคนอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของ อุบัติเหตุในช่วงนี้ก็พอมีบ้าง แต่เราระวังเอาไว้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ บางสิ่งบางอย่างที่เราทำนายทายทักหรือว่าเรามาพูดให้ท่านได้รับฟังนี้บางทีบางท่านนั่นก็ จะไม่เกิดหรือบางทีบางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วก็จงโชคดี เราจะได้พบกันในคลิปต่อไป ครับ สวัสดี